ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
ใครกำลังหารถ SUV น่าใช้นะครับ ดูแลง่ายที่สำคัญทนทาน แล้วราคาไม่ตกแล้วนะครับ ต้อง Lexus เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX 270 นะครับ Generation ที่ 3 มีทำตลาดอยู่ 2 เครื่อง เครื่อง 2007 4 สูบ 2,700 ซีซี เป็นเครื่องวางหน้าขับหน้า ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น RX 350 เครื่องวางหน้าขับ 4 ผมรีวิว RX 350 ไปเยอะมาก ผมเป็นคนชอบโมเดลนี้นะครับ แล้วก็ RX 350 มันเป็นรถที่ ขับแล้วนิ่มนวลดูแลง่าย แต่มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านบอกว่า ถ้าพี่อยากได้รถที่มันไม่กินน้ำมันต้องเข้าใจก่อนเครื่อง 3,500 ยังไงก็กินกว่าเครื่อง 2,000 กว่าอยู่แล้ว โดยเฉพาะการขับเคลื่อน 4 ล้อก็กินมากกว่าขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เรามี RX 270 ที่สภาพดีๆ เลย คันนี้นะ เป็นตัวรถปี 2012 เป็นตัวออปชั่นครบสุด ตัวนี้ออปชั่นที่เยอะกว่า อันอื่นมีอะไรบ้างอย่างเช่น1นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมีจอนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นจอจากโรงงานตัวเมาส์นี้นะครับ มีทั้งกล้องมองหลัง มีทั้งAUX นะครับ USB นะฮะตอนนั้นถือว่าท็อปสุด 2 ก็คือมี Head Up Display นะครับ ซึ่งเป็นตัวออปชั่นเสริมจะมีใน 350 ตัวท็อปๆเหมือนกัน อีกที่สำคัญก็คือมี rack หลังคานะครับ แล้วก็มีตัวสลูปนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆ ตัวนี้มันคือออปชั่น RX 350 เลย แต่อยู่ใน RX 270 นะครับ รถไมล์150,000เท่านั้น ล้อใหม่ ยางใหม่ สภาพพร้อมใช้เลย ที่สำคัญทำไมผมถึงรีวิวรถรุ่นนี้บ่อยนะครับ ถ้าเป็นรถ SUV นะ เอารถที่มันไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังแนะนำเป็น Lexus นะ มันอาจจะดูเก่าน่านับปีนะครับ ด้วยตัวโมเดล จริงๆ ตัวโมเดล Gen 3 เนี่ยทำตลาดตั้งแต่ปี 09 ถึงประมาณปี 2014 เป็นโมเดลเดียวกันหมดเลย ต่างกันแค่ไฟนะก่อน minor และ minor นะครับ เครื่องก็เครื่องเดียวกัน แต่สำหรับผมนะ มันเป็นรถที่ดูแลไม่ยากครับ อะไหล่ไม่ได้แพงมาก เป็นรถ SUV ใหญ่นะครับที่ค่อนข้างกินน้ำมันระดับหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ออปชั่นสำหรับคนที่ต้องการรถ กินน้ำมันน้อยนะครับ ผมแนะนำต้องเป็น 270 เลย เนื่องจากว่ามันใช้เป็น 4 สูบแถวเรียงนะครับ 2,700 ซีซี เป็นรถเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ กินน้ำมันน้อยกว่า 350 นะครับ ส่วนกินน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยต้องแล้วแต่เท้าพี่ๆเลย เดี๋ยวไปดูเลยกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน คันนี้ครับ รถปี 2012 นะครับ 779,000 บาทครับ รถไมล์150,000ใครอยากแลกอยากเทิร์นอยากขายอยากฝากขายนะครับ ก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าดูแลไม่ยากสภาพคันนี้ดีจริงๆ ภายในอ่ะสวยมากครับ
SUV ยอดนิยมประจำช่องของ No Name นะครับ ตัวนี้เป็น Lexus RX 270 นะครับ รถปี 2012 นะครับ วิ่งไมล์150,000
เป็นรถสีขาวนะครับ ยอดนิยมที่พี่ๆทุกท่านหลายๆให้หาอยู่แล้วนะครับ ออปชันคันนี้เยอะสุดนะครับ มีซันรูฟมี Head Up Display ด้วย เป็นออปชันเดียวกับจริงๆ เกือบจะ 350 แล้วนะครับ ถ้าใครที่ผมพูดต้นคลิปเนาะ ถ้าคนที่ไม่ต้องการเรื่องการกินน้ำมันนะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะเลยนะครับ มาดูออปชันกันนะครับ ไฟนะครับ ไฟข้างหน้าจะเป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ กันชนเป็นกันชนเดิมๆนะครับ ไฟตัดหมอก Lexus สีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็นขาวนวลของ Lexus อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นที่ฉีดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน เปิดขึ้นมาเนี่ยเล็กตามสไตล์ Lexus อยู่แล้วนะครับ จะปิดทุกอย่างนะครับ เพื่อความเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.7 นะครับ 4L 2,700 cc Dual VVTi นะครับ ให้แรงม้า 185 แรงม้า ตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เครื่องเดินปกติดีนะครับ จริงๆ ใช้เครื่องตัวนี้อะไหล่หาไม่ยากนะครับ Lexus ส่วนใหญ่เนี่ย พวกนี้ก็จะมี part เดิมๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยรถที่ไม่ได้มีชนหนักนะครับ รถสีเดิมๆ ตัวนี้ก็จะมี part เดิมอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ หัวหมุดตรงนี้นะครับ จะมีเลข part เดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นเลขของ Lexus นะครับ ล้อครับ เป็นล้อขอบ 18 นะครับ พร้อมยางใหม่ ยางปี 2023 เลยนะครับ ยาง Maxxis นะครับ ช่วงล่างถือว่าขับสนุกนะครับ แล้วก็นิ่มนวลตามสไตล์ของ RX 350 หรือ 270 อยู่แล้วนะครับ รถเป็นตัวขับหน้า ออปชั่นตัวนี้นะครับ จะมี rack หลังคานะครับ พร้อมกับ ตัวซันรูฟนะครับ ออปชั่นมีเยอะนะครับ กระจกข้างก็จะเป็นตัวพับได้แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ สีโดยรวมถือว่าสวยนะ คืออยากรู้ ดูรถนะครับ รถตัวนี้ก็จะมีเป็น part นะครับ number ของ Lexus อยู่ตรงตามนี้อยู่แล้วนะครับ ประตูก็จะมีนะครับ เนี่ยประตูก็จะมีนะครับ แสดงว่าทุกอย่างมันเป็นของเดิมนะครับ อาจจะมีการทำสีมาบ้างนะครับ ข้างหลังนะครับ RS 270 350 จริงๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลัง มาจากโรงงานนะครับ เป็นตัวออปชันที่มีครบทุกอย่างนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ กุญแจนะ เปิดนะครับ จะเปิดจากกุญแจได้นะครับ คุณต้อง ไม่สตาร์ทรถนะครับ คันนี้อุปกรณ์เดิมๆติดรถยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ปิดนะครับของเดิมติดรถเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณดูกำมะหยี่ทั้งหมดยังสะอาดอยู่นะครับ นี่ถือว่าสะอาดมากนะ ผมบอกอย่างนี้เนี่ย นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อุปกรณ์กำมะหยี่ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับ เนี่ยทุกอย่างยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่เนาะ เนี่ยยางแบบนี้คือไม่เคยถูกเอามาใช้เลยนะครับเนี่ยข้างล่างเดิมๆนะครับ คุณดูเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเดิมๆนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดิมสุด นะครับ สวยงามนะเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีโลโก้นะครับ ดูง่ายๆ ถ้าเคยเปลี่ยนนะโลโก้พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ มาดูภายในของ Lexus RX 350 นะครับ ตัวนี้จะเป็น keyless นะเนี่ย ถ้าเปิดนะครับ ก็แค่เอาเข้ามา คันนี้เนี่ยไมล์150,000สภาพถือว่าดีมากนะครับ สภาพเบาะโดยรวมถือว่าดีนะครับ ข้างหลังดี หลังคาดีนะครับ มีซันรูฟด้วย นะครับเนี่ย โดยรวมถือว่าสะอาดมากนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถกันนะครับแจอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็น ปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเค คันนี้นะครับ ออปชันถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกับ 270 นะครับ ออปชันอย่างแรกที่เห็นชัดๆนะครับ นี่ก็คือ Head Up Display นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลขอยู่นะครับ ดูซูมง่ายๆเห็นนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าตัวเลขมีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของ Head Up Display นะครับ อย่างที่ 2 คันนี้นะครับ ไมล์150,000เท่านั้นนะครับ มี Cruise Control นะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นที่ฉีดน้ำไฟหน้านะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดเปิดจากฝั่งนี้นะ นี่ก็จะเป็นเบาะเมมนะครับ3ระดับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับกระจกนะครับ เปิดปิด ปรับกระจกเนี่ยซ้ายขวาได้หมดนะครับ Toyota ไม่ค่อยพังอยู่แล้วนะครับ แล้วภายในก็จะเป็นภายใน trim สี ดำๆแบบไม้ดำแบบนี้สวยนะครับ ถือว่าสวยมากเลย ตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีจอนะ ถ้าเลือกได้นะครับ ถ้าคุณจะต้องการซื้อนะ ผมแนะนำว่ามีจอก็ดีกว่าไม่มีจอ แต่ถ้าพี่จะเอาไปติดจอ Android นะครับ มีจอก็ติดง่ายกว่านะครับ หรือถ้าจะติดทั้งระบบเลย ไม่มีจอน่าจะทำเครื่องเสียงได้ง่ายกว่า แต่ผมว่าจอเก่าเขาเสถียรมากนะครับ ตัวนี้สั่งงานด้วยเสียงจริง ๆ สั่งได้นะ
Voice recognition is not available. Telephone is not.
แต่เราต้องสื่อสารกับมันให้รู้เรื่องทั้งกันนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ มี Snow มี ECT นะ AFS ก็คือไฟหน้าเลี้ยวตามกาวงเลี้ยวนะครับ โหมดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด CD นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Head Up Display นะครับ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มาดูเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ให้ดูเครื่องเสียง ตัวนี้จะเป็นตัวจากโรงงานนะครับ กดเมนู วิธีการนะครับเนี่ยกด Enter ตรงนี้ขึ้นลงตรงนี้นะครับ สมมุติจะเอา Map นะครับ กด Enter นะครับ นี่สามารถได้ นะครับ โอเค ถ้าเป็น Climate ก็ตั้งตรงนี้ได้นะครับ Setup ต่างๆได้ Setup รถได้เยอะนะครับเนี่ย Navigation นะครับ Phone เนี่ยทุกอย่างเซตจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ Map มันใช้ไม่ได้แล้วนะฮะพูดตรงๆ วิทยุนะครับ ตัวนี้มี FM AM CD นะครับ ตัวปี 2012 นะครับ จะมี AUX กับ USB นะครับ ถ้าปี 2009 จะยังไม่มี USB กับ AUX นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัว AUX แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Hard Disk เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีระบบการจัดการระหว่างตอน Start นะ โอเค เครื่องเสียงดีนะครับ มี AUX เล่นทุกอย่างให้ครบนะครับ อันนี้ display ต่างๆนะครับของรถนะครับความสว่าง ผมว่าผมเป็นคนชอบจอนะ ตัว Mark Levinson ผมก็เป็นตัวนี้นะครับ เหมือนกัน เกียร์นะครับ บวกลบตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ AM FM CD ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟอีกอย่างนะครับ นี่มันจะมีซันรูฟนะครับ เปิดได้ เปิดปิดได้นะครับ ออปชันก็จะเยอะกว่ารถปกติทั่วไปนะครับนี่ปิดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับ คือ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับ วางของใหญ่ตามสไตล์ Lexus อยู่แล้วนะครับ ใส่ USB อยู่ข้างล่างนะครับนี่ AUX USB เข้าไปข้างในลึกมากนะครับ มีครบครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีเลยนะ เพราะเอาจริงบางอย่างนะครับ คุณดูหนังหนังนี่ก็หนังเดิมๆนะครับ ปกติทั่วไปเนี่ยคือมันแตกหมดแล้วนะครับ เบาะหลังนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีนะ คุณดูนะครับ คุณดูกำมะหยี่ที่พื้นนะครับ ทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะครับ ใครอยากได้รถพร้อมใช้นะครับ ดีมากนะครับ เพราะ RX 350 อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะครับ ฝั่งนี้มันจะสามารถแยกได้เป็น 40 20 แล้วก็ 40 นะครับ หรือจะปรับ 60 40 ก็ได้นะครับ อเนกประสงค์มาก แล้วก็ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ จะรู้เลยว่าที่นั่งข้างหลังสามารถปรับได้นะครับ มันก็เลยสบายกว่ารถอื่นเยอะนะครับ
ได้เห็นรายละเอียดของตัว Lexus RX 270 ไปแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2012 นะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ในเมืองนะ ผมแนะนำว่าจริงๆเพียงพอนะ แต่เนื่องจากว่าผมเป็นคนชอบขับระยะทางไกลนะครับ ก็เลยเอา 350 มาขายหรือเจอ 350 บ่อย แต่ด้วยออปชั่นคันนี้ผมว่าคันนี้ออกมาแพงกว่านะครับ วันนี้ผมว่าเพิ่มอีกหน่อย จะดูรถ RX 270 หรือ 350 นะครับ ผมว่าดูออปชั่นก็เป็นไปได้นะ คันนี้มีจอมาแล้วนะครับ มีกล้องมองหลังมาแล้วนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่มาแล้ว มีซันรูฟมาแล้วนะครับ พร้อมใช้เลย อย่างหนึ่งซันรูฟของ Toyota ไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณเปิดนะ ใครอยากได้คันนี้ครับ 779,000 บาทครับ รถปี 2012 ไมล์ 150,000ครับ อยากแลกอยากเทิร์นอยากขายอยากฝากขายโทรมาที่เบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ บอกเลยว่าช้าเนี่ยอดแน่นอน สวัสดีครับ